ไปดูกันนะครับว่าวันนี้มี
ครับ
หุ้นที่น่าสนใจหุ้นไหนบ้างและแนวโน้มทางเทคนิคของตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรนะครับไปพบกับทางด้านคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator หรือว่าโค้ชบาสนั่นเองนะครับโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกพี่วัชโชสวัสดีครับนักลงทุนทุก
สวัสดีครับ
ครับครับ
ท่านนะครับ
ครับโค้ชบาสถามก่อนเลยตอนนี้ SET Index บ้านเรา sideway ออกข้างหรือทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงฮะ
ก็ชัดเจนครับคือ สำหรับตัวดัชนี SET Index ช่วงนี้เนี่ยเป็นลักษณะการแกว่งตัวด้านข้างมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับอยู่บริเวณเนี้ยนะครับแถว
อืม
130 1360 นะครับ คือถ้าว่าไปตามกรอบเนี่ยแนวโน้มเนี่ยยังเป็นลักษณะการ แกว่งตัวออกด้านข้างนะครับเพื่อรอการเลือกทิศทางใหม่ในอนาคตนะครับกรอบการแกว่งตัวของตัว
ครับ
SET Index เนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับตอนนี้อยู่ที่ 1330นะครับหลุดไม่ได้นะตรงนี้นะครับถ้าหลุดเนี่ยจะทำให้downside
อืม
เปิดต่อแล้วก็โอกาสการลงต่อเนี่ยมีทันทีเลยนะครับแล้วก็กรอบด้านบนนะครับคือ 1363 นักลงทุนจำกรอบนี้ไว้นะครับ
อืม
1330 กับ 1363 รอจนกว่าจะเกิดการ
ครับ
break out ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถ้า break 1363 ขึ้นไปได้ก็จะเป็นการเลือกทิศทางขึ้นเป็นสัญญาณการกลับตัว
อืม อืม
แต่ถ้า break 1330 หลุดลงมาเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันภาพการปรับตัวลงต่อดังนั้นเนี่ย เรายังรอสัญญาณการ break out เกิดขึ้นว่าตัวดัชนี SET Index เนี่ย จะเลือกทิศทางฝั่งไหนนะครับคือตอนนี้เนี่ยแนวโน้มเนี่ยก็ 50-50 เลยนะสำหรับในการเลือกทิศทางการเบรกนะเพราะว่า
ครับ
ในฝั่งของเบรกขึ้นเนี่ยก็จะมีสัญญาณ divergence นะครับ bullish divergence กับ RSI ในฝั่งของการเบรกลงเนี่ยก็จะมีสัญญาณของแนวโน้มที่ยังคงเป็นการพักตัวลงอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวรอดูรอบการ break out นะครับว่าช่วงนี้ ต่อไปเนี่ย SET Index จะเลือกทิศทางฝั่งไหนนะครับช่วงนี้ก็
ครับ
sideway ในกรอบนี้ไปก่อนก็ถ้าตามรอบก็สามารถ trading ในกรอบนี้ได้นะครับย่อลงมาใกล้ๆ1330 1340เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรระยะสั้นส่วนดีดตัวขึ้นมาใกล้1360ก็แนะนำว่าอาจจะต้องtake
อืม
profit ออกไปนะครับ
ครับครับ
ครับอืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอธิบายง่ายๆก็คือว่าจังหวะช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เล่นสั้นถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นการ trading เล่นสั้นครับแล้วตั้งแนว stop loss ที่1330ถ้าหลุด1330หยุดเล่นทันทีครับผม
อื
อื
ครับ
มครับ
มครับ
ถ้าอย่างนี้วันนี้มีหุ้นอะไรมาฝากแฟนรายการห่อกลับบ้านได้บ้างไหมครับโค้ชบาสครับ
ใช่ครับ
จริงๆผมแนะนำ2ตัวที่ลงมาแรงทั้งคู่เลยนะวันนี้นะครับมันลงมา
อืม
มากเกินไปในรอบสั้นนะครับตัวแรกเนี่ยคือ OSP นะครับ
โอ้โหร้อนเลย
โดนแรง
อืม
อ่า
ยอมรับนะว่า OSP เนี่ย
แรงร้อน
ลงทำ all time low นะครับคือเป็นการทำ
อืม
low ใหม่ในประวัติศาสตร์ของตัวมันเองเลย
อ่า
แต่ว่าผมมองว่า นะครับคือมันลงมามากเกินไปนะครับสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยสำหรับตัว OSP เนี่ยถ้าใครใช้ตัวเขาจะเรียกว่า Bollinger Band นะครับคือหลุดออกมากรอบเต็มแท่งเลย
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในรอบสั้นเนี่ยสามารถเก็งกำไรเล่นเล่นเด้งได้นะครับสำหรับตัว OSP เข้าแถวนี้ได้เลยครับ
อืม
17.5 Stop Loss อยู่ที่ 17 บาทนะครับส่วนเป้าหมายในการดีดกลับเนี่ยอยู่ที่ 18.3 นะครับก็สายเก็งกำไรผมว่าทำได้แล้วนะครับ OSP เล่นถือกลับบ้านได้นะครับยิ่งปิด ใกล้ๆแถว 17 บาทเนี่ยผมว่ายิ่งน่าซื้อมากเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันลงมาแรงเกินไปเขาเรียกว่าเป็นจังหวะ scalping สั้นๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยครับ
ครับ
คาราบาวนะครับคาราบาวเนี่ยจะมีแนวรับสำคัญนะครับก็คือ
อืม
72 บาทนะครับ72 บาทเนี่ยรอบก่อนหน้าเนี่ยถ้าคุณจำได้ตอนคาราบาวมันลงมาเนี่ยมันลงมาทำฐานแถว 72 นะ72 เนี่ยเป็นฐานแนวรับ low เดิมแล้วเป็น high เดิมของรอบใหญ่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยลงมาใกล้ระดับ 72 นะครับก็คือ 72.5 นะครับตอนนี้ก็ใกล้ มีการลงไปแตะทำ low 72 ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ตั้งซื้อได้เลยครับตั้งซื้อได้เลย 72 บาทนะครับผมมองว่ามีโอกาส rebound ค่อนข้างสูงนะครับ downside ค่อนข้างต่ำนะครับความเสี่ยงค่อนข้างน้อยดังนั้นเนี่ยก็มองว่าเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรเล่นรอบที่ดีนะครับคาราบาวกับ OSP นะครับ
ครับ
ครับครับ
นอกเหนือจากกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังแล้วยังมีกลุ่มไหนอีกบ้างครับตัวไหนอีกบ้าง
จริงๆผมก็ชอบอีกตัวหนึ่งนะครับคือ
ครับ
ถ้าเอาไปตามรอบเนี่ยคือกลุ่มเนี่ยตอนนี้ยังไงก็เป็นแบงค์ที่แข็งแกร่ง
อื
อืมครับ
ที่สุดแล้วตอนนี้คือแบบ
ม
ทำได้ค่อนข้างดีแต่จะมีกลุ่มที่ ลงมาค่อนข้างมากแต่ว่าทรงยังดีนะ ผมเล็งไปที่ตัว PR9 ครับ PR9 เนี่ยน่าสนใจ
อื มครับ
นะครับคือ PR9 เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
ในช่วงนะครับก็ผมมองโซนแนวรับแถว 22 นะครับ 22.6 เนี่ยนะครับเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่น เด้งได้นะครับคือแนวโน้มหลักเนี่ยมันยังไม่เสียนะครับดังนั้นเนี่ยก็ย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่นเล่นเด้งที่ดีแต่ว่าก็เล่นเด้งครับเล่นเป็นลักษณะ
ครับ
swing trade นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
อ
ครับอืม
อืมืครับ
มครับโอ้ตัวพระรามเก้าลงมาลึกเหมือนกันเนาะแล้วอย่างตัวบำรุงราษฎร์ล่ะครับ
บำรุงราษฎร์ไม่เอาครับบำรุงราษฎร์ทำโลใหม่ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่มันหลุดระดับ 185 ลงมาเนี่ยผม ไม่แนะนำเลยบำรุงราษฎร์เลี่ยงได้
อืม
อืม
เลี่ยงครับ
ครับ
คือ
งั้นอีกสักตัวหนึ่ง
โอกาส
BDMS ล่ะครับมองไงครับ
BDMS พอได้ครับ BDMS พอได้นะครับแนวจุดตัดสินใจอยู่ที่ 23.3 นะครับก็ถ้ายังยืนตรงนี้ได้ก็ยังลุ้นการฟื้นตัวกลับเข้าหาแนวต้าน 24.7 นะครับให้จุดตัดสินใจคือ
ครับ
23.3 นะครับ
ครับครับมี
ครับครับ
SCC นะครับเย็นนี้จะแจ้งงบไตรมาส 4ออกมาแล้วนะครับผม
ไม่ดีครับตัวนี้แนวโน้มเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะครับปูนใหญ่เนี่ย ผมว่า ยังลงได้ต่อ
โอ
นะครั้บทิศทางยังดูค่อนข้างไม่ดีเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะมีสัญญาณการเด้งบ้างในระยะสั้น
อืม
อืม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 
แต่ภาพหลักอะผมมองค่อนข้างลึกเลยนะ
เอ้า
คือ อาจจะไปแบบแนวรับถัดไปครับมันอยู่ที่100เนี่ยซึ่งยังมีระยะการลงอีกค่อนข้างเยอะ
โอ
ครับ
นะครับดัง้นั้นเนี่ยผมยังไม่แนะนำครับตัวนี้
ครับครับอืม
อืมอืม
ครับ
อืม
ขอถามตัวแบมครับ BAM โค้ชมองไงครับกับตัวยังเมื่อวานขึ้นมาแท่งเขียวเลย
ก็ ยังมองเป็นการเด้งระยะสั้นนะครับคือ มันจะเป็นตาม pattern เดิมครับคือมันจะเข้าสู่รอบการคือ กลับตัวระยะสั้นแต่ภาพใหญ่ยัง
อืม ครับ
นะครับคือมันจะเหมือนรอบก่อนๆหน้าที่แบบพอเข้าสู่รอบการฟื้นตัวก็มีระยะทางให้ฟื้นตัวแต่พอขึ้นไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยก็ต้องระวังนะครับก็ มีลุ้นขึ้นต่อครับมีลุ้นขึ้นต่อก็แนวต้าน7บาทถึง7บาท50นะครับคือระยะสั้นถือว่ามาค่อนข้างดีก็ใครเล่นตามโมเมนตัมระยะสั้นทำได้ครับผม
ครับครับ BTS ล่ะครับโค้ชมองไงครับ
อืมครับ
ดีครับตัวนี้ชอบนะครับสำหรับตัว BTS นะครับคือแนวโน้มดูดีนะครับแนะนำเลยครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าจังหวะเทรดตอนนี้ไม่ได้นะครับจะมาเข้าตรงนี้ไม่แนะนำ
อืม
นะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งหุ้นที่ถ้าย่อลงมาก็สู้นะครับสำหรับตัว BTS เนี่ยผมแนะนำแถวโซน5-6 บาทนะครับแล้วก็ 5.55 นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นโซนเข้าสู้ที่ดีนะครับ
อื ม
อืม
อืม
ลึกเหมือนรับมาลึกเหมือนกันนะกลัวไม่ลงอ่ะถ้าอีกจังหวะหนึ่งถ้าเกิดเล่นแบบ
ครับ ใช่
break out break ขึ้นไปจะตรงไหนดีครับโค้ช
จังหวะการเบรกนะครับมันผ่านมาแล้วครับจงตรง 6.2 นะครับ
อ๋อ
6.2
ถ้าอย่างนี้คือจังหวะนี้ก็คือถ้าเกิดใครยังไม่มีของก็รอก่อน
ใช่ครับรอดีกว่าเพราะว่าจะมาไล่ราคาแถวนี้ผมว่าสูงไปหน่อยครับ
ครับ
ครับ
อืม
มา
ครับอ่ะอีกสักตัวหนึ่งในกลุ่มรถรางBEM
ครับ
ครับโค้ชมองไงครับ
BM เด้งสั้นครับผมถ้าเลือก2ตัวนี้ผมเลือกไป BTS ดีกว่านะครับ BTS ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัว BEM ก็ระยะสั้นเนี่ยเด้งขึ้นมาแต่ว่ามองว่า
อืม
เด้งไม่น่า ยังไม่น่าผ่านแนวต้าน 7.2 7.3 นะครับตรงนี้ยังต้องระวังนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังให้เป็นลักษณะการเก็งกำไรระยะสั้นเด้งมาก็ต้องอาจจะต้องรีบขายหน่อยครับผม
ครับ อื
อ
อื
ื
ม
ม
มอืมอืมอืม
ครับ
มีหนึ่งท่านถามมาตัวของเมดิสครับโค้ชมองยังไงวันนี้ ย่อเยอะอยู่เหมือนกัน
เมดิสรอรับด้านล่างเลยครับ9บาทครับ
อ่
9บาทซื้อได้เล
อืม
า
ยครับ
โอเคก็คือรับ9 บาทใช่ไหมครับ
นี่ครับ
stop loss อยู่9บาทเลยไหมครับ
Stop loss จะอยู่ที่ 8.80 นะครับ
ครับอืม
8.80 นะครับตัวของเมดิสนะครับ มีถามตัว Next ครับโค้ชมองไงครับ
Next เนี่ยติดแล้วนะครับ เห็นการชนแนวต้านตรงบริเวณ 84 สตางค์แล้วเกิดการย่อตัวกลับลงมา ดังนั้นเนี่ยต้องรีบหนีนะ
อืม
Next ผมว่าจบรอบในการขึ้นนะครับ โอกาส เข้าสู่รอบการพักตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่า อย่าพึ่งให้ take profit มีกำไรให้ take profit จะเล่นรอบเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ
อืม
อืมครับ ครับมีนักทุนถามเข้ามาตัว KTB ครับทุน21บาท70ครับขายก่อนดีไหมครับ
ทุนสวยครับ ทุนสวยใช้ได้เลยก็
อืม
ผมแนะนำตัว KTB เนี่ยรอบใหญ่มันจะมีแนวต้านอยู่ 23.8 ถึง 24 บาทนะครับ ก็ถ้าจะขายกินรอบกินเล่นรอบเนี่ยก็ไปรอขายแถว 24 ครับ ใกล้ๆ 24 ก็เริ่มขายได้แล้ว แล้ว
ครับ
อืมครับ
รอย่อค่อยซื้อใหม่นะครับ
ครับครับ
อืมครับ
มีถามหุ้นของตัว EA ครับโค้ชมองไงครับ
EA ไม่เอาครับ EA ยังอยู่ในรอบของการ ชะลอตัวนะครับ กลับเข้าสู่รอบการชะลอตัวแล้ว ก็เหมือนที่ผ่านๆมานะพอเด้งเนี่ย แล้วก็เกิดการย่อตัวสลับกลับลงมานะครับก็ทิศทางยังไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
มีการที่ได้เห็นการลงไปแตะ 3 บาทนะครับแล้วก็เสี่ยงจะหลุด
ครับ
3 บาทด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำนะครับ
ครับเหมือนพวกนี้
ครับ
EA เขาจะมีหุ้นเพิ่มทุนใช่ไหม ประมาณ 7,000 กว่าล้านหุ้น
7,500
ใช่ไหม 7,000 กว่าล้านหุ้นไหมครับที่เข้ามาในตลาดใหม่ตรงนี้ถ้าทางเทคนิคคุณโค้ชบัสมันจะมีการไดลูทลงมาอีกรอบนึงครับเพราะก่อนหน้ามันไดลูทลงมาแล้ว
น่าจะ 700 กว่า
ได้ครับ ก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะเทรนด์ก็ยังไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อ่า
อืมเจ็ด
เรื่องของจำนวนหุ้นไม่แน่ใจนะครับ
เท่าไหร่นะ
ใช่เหมือนว่า 700กว่า
แต่เขาระดมทุนได้ประมาณ 7,500 ล้าน
700
ใช่ 7,500 ล้านแต่หุ้นอ่ะเหมือนว่า 700กว่าละ
ใช่ไหมอ่านะครับ
นะครับตัวของ EA ก็มีโอกาสลงต่อนะวันพรุ่งนี้นะระวังกันด้วยตัวของ
เห็นนะ
CENTEL ล่ะครับมองไงครับ
CENTEL หลุด 30 ครับ ก็ไม่เอาครับ CENTEL หลุด 30 บาทมาก็ไม่ดีนะครับ ทิศทางยังเป็นการอ่อนตัวลงอยู่ มีโอกาสหลุด 28 บาทนะครับ
ครับอ่า
อืม
อ้าว SCG ล่ะครับคุณเข้าใจง่ายถามมาครับ
ดี คือถ้าตัวนี้เนี่ย ยังเป็น sideway ออกข้างครับ สภาพคล่องก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง แต่ถ้าเทรนด์เนี่ยยังเป็น sideway ออกข้างครับผม
อืม
ครับ
อืมครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้น Capital หุ้นที่แบบเกี่ยวสินเชื่อครับ SGC
SGC ให้เล่นเก็งกำไร 1 บาท 1 บาท เล่นเก็งกำไรได้นะครับ แต่ถ้าหลุด 1 บาทก็ต้องหยุดชะลอการลงทุนทันทีนะครับ แนวโน้มยังไม่ค่อยดีนะครับ แนวโน้มยังไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าจะ bet ก็ไป เก็งกำไรตรงโซน 1 บาท 1 บาทต้นๆเนี่ยครับเล่นไปเล่น trading หรือว่าจะลุ้นจุดกลับตัวก็ทำได้ แต่ว่าต้องมี stop loss คือหลุด 1 บาทเลิกเล่นครับผม
ครับ
ครับ
อืมครับครับ
เจมาล่ะครับไหนๆก็ถามหุ้นลูกแล้วเจมาล่ะครับเป็นไงครับโค้ช
เจมายังผมมองเป็นเพียงการเด้งระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ผมมองว่า เด้งรอบนี้ไม่น่าเกิน 13 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังเด้งมาก็ต้องรีบออกนะครับ คือยังไว้ใจถือยาวไม่ได้นะครับ
อืม
อืมครับ
ครับ อ่า
มีแฟนรายการถามตัวหุ้นของพระรามเก้าเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่า 22 บาท 80 ตังค์นี่รับได้ไหม
ผมให้เต็มที่ 22.7 ครับ 22.7 จะเป็นราคาเข้าที่ดีนะครับ
มีต่อ โค้ช
อืม
จริงๆ
บัส
อืม
อยากได้ 22.6 แต่ว่าอนุโลมให้ 22.7 ได้ครับ
นี่มีต่อลงมาด้วยนะเอาสินะครับอ่ะNCAP
อืม
แล้วครับโค้ชมองไงครับ
NCAP ก็ยังมองเป็นเพียงการเด้งระยะสั้นเท่านั้น แต่ว่าก็เริ่มมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น ถ้าว่าไปตามโมเมนตัมยังมีโอกาสไปต่อในรอบสั้นนะครับ มีโอกาสขึ้นไปยืน 1.5 บาทนะเพื่อลุ้นทำไฮใหม่นะครับ ก็ยกไฮยกโลไปเรื่อยๆครับ NCAP รอบนี้ถ้าไม่หลุด 1.36 ก็ไปต่อครับผม
ครับ
อืมครับ
ครับมีถามเข้ามาตัวมาคุโระอะครับผม
มากุโระรอย่อครับ เริ่มย่อแล้วติดแนวต้าน 21.5 รอไปรับด้านล่างนะครับ 20 กับ 19.3 รับได้ครับสำหรับตัวมากุโระ
อ
ครับ
อืม
ครับมีถามเข้ามาตัว
ืม
เท่าแก่น้อยนะครับ TKN ครับมีแววกลับตัวไหมครับ
เดี๋ยวรอจริงๆเนี่ยเถ้าแก่น้อยมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะ คือกำลังที่จะบวกตัวกลับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเกิดการย่อตัวลงมา เดี๋ยวรอดูรอบการย่อตัวในครั้งนี้ครับ ถ้าไม่หลุด 8 บาท
ครับ
ยังลุ้นขึ้นต่อรอบใหญ่นะครับแต่
อืม
ครับ
ว่าถ้าหลุด 8 บาทเมื่อไหร่
ครับ
อันนี้จบรอบนะครับ
ครับ อืม
โค้ชครับมีหลายท่านถามมาเขาเรียกเป็นหุ้นเลยนะหุ้น DRX ไหมครับที่เป็น 80 อันเนี้ยเราจะดูกราฟของไทยได้ไหมหรือต้องไปอ้างอิงกับหุ้นต่างประเทศ
ได้ครับ ได้ครับ
อย่าง
ตัว
BA
ดูได้ดูคร่าวๆดูเทรนด์ได้ครับผม
80 เป็นยังไงครับโค้ช BA 80 เป็นไงครับมีแฟนรายการถามมา
BA
บาบา
ประมาณ 80 นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กำลังกลับตัวเลยครับ เป็นลักษณะ rounding bottom โมเมนตัมดีครับ ขึ้นยืน 4 บาทนะครับ ผมว่า
โอ้
มีลุ้นปรับตัวขึ้นต่อนะครับคือมีระยะทางให้ขึ้นครับไปได้ต่อครับ
อืม ครับ อืม
ก็เสียวเหมือนกันนะขึ้นแรงๆอย่างนี้นะ
ใช่
นะครับ <laughs> มีอีกตัวนึงครับ BIDU 80 ครับโค้ชมองไงครับ
IDU 8
80
BIDU 80 โอ้ลักษณะการขึ้นคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันเลยนะครับ
อืม
เข้าสู่รอบการฟื้นตัวระยะสั้นโมเมนตัมมาดี
ครับ
นะครับระยะสั้นโมเมนตัมมาดี
ครับ
ผมว่าแนวถัดไปอยู่แถวแถว 4.40
ครับ
ไปได้อีกครับถ้า รอบนี้มีโอกาสถึง 5 บาท แต่ว่า เดี๋ยวรอดูตามมุมตามถ้ายังแบบทะยานขึ้นต่อเนื่องเนี่ย ผมว่า ถึงแน่นอนครับ แต่ว่าต้องในเงื่อนไขที่ว่าต้องทะยานขึ้นอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับมีถามเข้ามาตัว K-Bank ครับขอแนวรับหน่อยครับ
KBank ชอบเลยครับ KBank เนี่ยย่อมารับได้เลยครับ
อืม
158 นะครับ 158 ผมว่าเป็นจังหวะเข้าที่ดีมากนะครับสำหรับตัว KBank ย่อมาน่าสนใจครับ
ครับ
อืมครับ
อื
อืม
ครับแล้วตัวอิชิอะครับผมวัดซื้อแล้วจะแบบรอปันผลได้ไหมครับ
มนะ
อิชิไม่เอาแล้วครับอิชิเทคนิคเสียไปแล้วครับ
รับได้ อืม
หลุด 14 บาทนะหลุด 14 บาทคือ ไปรอด้านล่างเลยนะถ้าจะเอาปันผลผมก็แนะนำไปสะสมแถวแถวบริเวณด้านล่างแถว 12 บาท 11.5 ตรงนั้นจะดีกว่านะครับ
ครับ ครับผม
อืมครับ
ตัววาแล้วครับโค้ชมองไงครับตัววา
สำหรับ WHA ผมว่ายังขอต่อราคาอีกครับ ขอต่อราคาอีก ไปรอรับ โซนด้านล่างดีกว่า 4.66 4.52 ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการพักตัวล่าสุดมันหลุด 5 บาทลงมาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อ๋อก็เลย
อืม
ครับ
ทำให้เสียทรงนะบางจากแล้วครับโค้ช จะพ้นไหมบางจากจะทะลุด้านตรงนี้ไหม
คือตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจแล้วนะครับสำหรับตัวบางจากนะครับ คือพยายามที่จะขึ้น
ใช
วันนี้เนี่ยพยายามจะผ่าน
่
36.25 แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับเกิด
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวบางจากอาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้น แต่ว่าย่อลงมาก็น่าสนใจนะแถวโซนบริเวณ 33 เนี่ยตรงโซนนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการน่ารับใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวบางจากนะครับ
อื
ครับอืม
อืมครับ
มSNPS แล้วครับโค้ชมองไงครับ
SNPS ตัวนี้โมมตั้มดีนะการฟื้นตัวแบบเป็น V shape กำลัง test high เดิม 5.70 ก็มีลุ้นทำ all time high ครับ ถ้าว่าไปตามรอบมีลุ้นทำ all time high สำหรับตัวนี้ครับ
อืม อื
อืม
มอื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 มอ้าวนะครับ มีอีกหนึ่งท่านถามมานะหุ้น ที่วันนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในเขาเรียกว่าตัวของ SC ครับโค้ชมองไงครับ
SC ก็โมเมนตัมมาดีรอบสั้นมีลุ้นกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับกำลังที่จะเข้าสู่รอบการฟื้นตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีแนวต้านถัดไปรอทดสอบอยู่ที่ 2.80 นะครับแล้วก็อีกทีที่ 2.94 นะครับก็ใช้ได้ครับรอบสั้นถือว่าดูดีนะครับ
อื
ครับอื
อืมครับ
ม
มอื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 มอ้าวนะครับ ถ้าดูแล้วภาพรวมตลาดหุ้นไทยเวลานี้คือดูแล้ว volume ยังไม่เข้าถูกไหมโค้ชถ้าเกิดมองทางเทคนิค
ใช่ครับยังเป็น sideway ออกข้างนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอแต่ว่าผมว่าใกล้แล้วนะครับคือมัน sideway แถวนี้มา ประมาณ2สัปดาห์แล้วครับ
ครับ
นี่ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ ที่3แล้วผมว่าอีกนิดนึงผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้เห็นการ break out แรงๆเกิดขึ้นการเลือกทิศทางเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนจะขึ้นหรือลงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
อืม
อันนี้ต้องรอดูการเบรกนะครับว่ามันเลือกทิศทางฝั่งไหนถ้าเบรก
อ่า
1363 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการเลือกทิศทางฝั่งขึ้นแต่ว่าถ้าหลุด 1330 เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะเป็นการเลือกทิศทางฝั่งลงดังนั้นเนี่ยต้องรอ ดู
ครับ
ฝั่งที่มันเบรกนะครับ
ครับโค้ชบาสครับขออีกสักตัวหนึ่ง
อืมครับ
TTB วันนี้รู้สึกว่าเขาเปิดตลาดมาเนี่ย วิ่งขึ้นไปเลยเปิดแก็บขึ้นไปเลยทรงแบบนี้เนี่ยยังจะไปต่อไหมครับ
ในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าเป็น runaway gap runaway gap นะครับคือ gap ไปต่อนะครับ
อืม
อ่า
คือ แต่ TTB เนี่ยตอนถ้าถามตอนเช้าเนี่ยผมว่ามันเปิดแรงเกินไปมันชนแนวต้าน2บาทแล้วก็ย่อตกมาแต่ว่า
อืม
พอมันย่อลงมาแถว 1.95 1.96 1.97 เนี่ยผมว่าพอได้แล้วนะครับคือแบบ เริ่มมีระยะให้ในการเข้าเล่น TTB เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเทคนิคสวยนะครับโอกาสการขึ้นต่อมีค่อนข้างสูง
ครับ
ครับอืม
นะครับก็ จริงๆเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยอยากให้เล่นจังหวะย่อตัวแต่พอวันนี้มันเปิดแกลบขึ้นมาเนี่ยใครจะเล่นตามโมเมนตัมก็ทำได้ให้ stop loss ที่แกลบ 1.92 ถ้าลงไม่ปิด 1.92 ถือยาวๆไปเลยครับผมว่า TTB โอกาส ยืน2บาทมีสูงมากนะครับ
อืม
อ่าครับ
อืมครับ
ลงย่อลงมา195ก็จัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับได้ครับ
นะครับลองดูแล้วกันนะแฟนๆรายการเนี่ยถามให้แล้วนะครับ ขออีกหนึ่งคำถามครับโค้ชมีแฟนรายการถามมาเรื่องตัวเฟดประกาศคืนนี้ใช่ไหม
คืน
คืนนี้
คืนนี้
นี้ประมาณเช้า
ดูภาพตลาดทิศทางแนวโน้มเนี่ย
คืนนี้ของไทย อืม
มันจะตอบรับเยอะไหมครับโค้ช
ผมว่า ยังต้องรอดูนะครับสำหรับตัวการแกว่งตัวของตัว SET Index นะครับคือ มันยังเป็น sideway ออกด้านข้างแล้วก็ทิศทาง
ไม่เห็น volume
ยังไม่แน่ยังไม่ชัดเจนนะครับก็
อืม
ถ้ามีเซอร์ไพรส์อ่ะก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าตามคาดผมว่าก็ยังไม่เบรกอะครับ
อืมครับ
ก็อาจจะ volume ทรงๆประมาณนี้เพราะดูแล้ว volume ก็ไม่ได้ผิดปกติในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ครับผม
อืม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณโค้ชบาสมากนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ